ยันอายุตะกร้านายหน้า TikTok Shop ไม่ผ่านสักที ดูวิธีนี้รับรอง หนึ่ง นาทีผ่าน ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาแก้ไขปัญหาที่หลายคนอาจเจอแน่นอนสำหรับใครนะคะที่ยืนยันอายุตะกร้านายหน้า TikTok Shop ไป สิบ รอบ ยี่สิบ รอบแล้ว แต่ก็ยังไม่ผ่านนั่นเอง วันนี้นะคะเรามีวิธีการแก้ไขในกรณีนี้กัน ซึ่งวิธีการนี้นะคะจะดีมากๆสำหรับใครที่ใช้ซิม True Move หรือท่านไหนที่ไม่ได้ใช้ก็จะดีมากๆสำหรับใครที่มีบัตรเขาเรียกอะไร บัตรเครดิตเดบิตอะไรประมาณนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งเราจะมาที่ซิม True Move กัน อันดับแรกให้เราไปดาวน์โหลดแอป True Money ค่ะ ซึ่งเป็นแอปตัวนี้นะคะสำหรับพี่ๆเพื่อนๆท่านไหนที่มีซิม True อยู่ในเครื่องอยู่แล้วเนาะ ให้เราไปดาวน์โหลดมานะคะ พอเราติดตั้งดาวน์โหลดมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ให้ทำการลงทะเบียนเพื่อเข้าใช้งานแอปพลิเคชันตัวนี้ จากนั้นให้เรากดเข้าไปที่แอปพร้อมๆกันค่ะ หลังจากที่ลงทะเบียนแล้วก็ใส่รหัสผ่านเข้าสู่แอปนะคะ โอเค พอเราใส่รหัสผ่านเพื่อที่จะเข้ามายังแอปเรียบร้อยแล้ว ให้ท่านผู้ชมกดไปที่คำว่า ดูทั้งหมด ดูทั้งหมดตัวนี้ค่ะ กดคลิกเข้าไปเลย จากนั้นนะคะให้เราค่อยๆเลื่อนนะ เลื่อนไปเลื่อนไปตามน้ำเลยนะ เลื่อนไปเลื่อนไป ไหนนอขอหาหัวข้อคำว่าช้อปปิ้งออนไลน์ ถ้าเราเจอแล้วให้เราเลือกไปที่ True Money Mastercard ค่ะ จากนั้นนะคะพอเรากดเข้าไปที่ True Money Mastercard เรียบร้อย ก็ให้ท่านผู้ชมนะคะทำการเปิดใช้งานบัตร Mastercard ของเรานะ พอเราเปิดใช้งานบัตรเรียบร้อย ก็ให้เรานะคะเติมเงินเข้า True Money Wallet ของเรา ซึ่งวิธีการเติมก็ใช้เป็นแอปธนาคารหรือว่าจะเป็นตู้บุญเติมก็ได้นะคะ ไปเติมเลือกเป็นหัวข้อ True Money ก็ให้เราเติมเงินเข้ามานะ เติมมาประมาณ สี่สิบห้าสิบ บาทค่ะ พอเราเติมเรียบร้อยแล้วเขาก็จะโชว์ยอดเงินในบัญชี True Money ของเราอย่างเช่นของน้ำนั่นเองนะคะ ในส่วนวิธีการเปิดใช้งาน Mastercard Mastercard ตัวนี้ไม่ยากค่ะทุกท่านประมาณ สอง กดเลือก สองถึงสาม หัวข้อก็สามารถเปิดใช้งานได้แล้วนะคะ หลังจากนี้พอเราเปิดใช้งานเรียบร้อยแล้ว ให้คุณผู้ชมไปยืนยันอายุใน TikTok Shop ใหม่ ซึ่งให้ท่านผู้ชมนะคะ เปลี่ยนจากยืนยันอายุโดยบัตร ไอ ดี หรือว่าบัตรประชาชนใบขับขี่ให้เราเปลี่ยนมายืนยันผ่านบัตรเดบิตเครดิตอืมพอเราเลือกเป็นเรียบร้อยแล้วให้เรานะคะ กดเข้ามาที่ True Money เช่นเดิม แล้วก็มาที่คำว่า Mastercard เช่นเดิมค่ะ จากนั้นเราจะได้หน้าตาแบบนี้เหมือนกับของน้ำ และให้ท่านผู้ชมนะคะ กดดูเลขบัตร กดแบบนี้ดูเลขบัตร แต่ก่อนที่เราจะดูเลขบัตรได้เราต้องใส่รหัสพินที่เราได้ตั้งไว้ก่อนนะคะ พอเราใส่ไปเรียบร้อย เขาก็จะโชว์หมายเลขบัตรของเราให้เรากดคัดลอกตัวนี้ค่ะ ตัวหมายเลขบัตรนะคะ แล้วก็นำไปวางในช่องหมายเลขบัตรของ TikTok พอเราไปวางเรียบร้อย เขาก็จะถามเกี่ยวกับ ซี วี วี ซี วี ซี อะไรแบบนี้ก็คือรหัส รหัสชำระเงินหรืออะไรประมาณนี้นะ ถ้าน้ำพูดผิดขออภัยด้วยนะคะ ก็ให้เราเอาเลขสามหลักของเราเนี่ยตัวช่องที่หนึ่ง สอง สาม ตัวช่องที่สามนะคะ หัวข้อ ซี วี วี ให้เรานำสามตัวนี้ไปเขียนลง จากนั้นก็ให้เราใส่ชื่อผู้ใช้งานบัตรก็ชื่อของเรานั่นเอง ทีนี้ก็ให้เราทำการยืนยันอายุตะกร้าได้เลย เพียงเท่านี้นะคะ ไม่ถึงหนึ่งนาทีเราก็จะยืนยันอายุตะกร้าในหน้า TikTok Shop ผ่าน เห็นไหม จะดีมากๆเลยสำหรับใครที่มีซิม True และในวันนี้นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่พี่ๆเพื่อนๆที่ไม่สามารถยืนยันอายุตะกร้าในหน้าได้ ในวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ